สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ อี พี นี้เรา นำเจ้า Smith เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard ขนาด จุดสามแปดศูนย์ ACP มาให้เพื่อนๆชม อีกหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นปืนขนาด Micro Compact นะครับ พกซ่อนแนบเนียนมากนะครับสำหรับ Smith เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard สำหรับระบบไกตัวนี้เป็นไก double ล้วนนะเพื่อนๆ ตะกี้ผมลองเหนี่ยวดูนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ ปุ่มปลดแม็ก ปลดง่ายนะครับที่ลองตะกี้แล้วก็ คันบริหารกลไกนะครับ คันบริหารกลไกตัวปืนนะครับทำได้ดีทีเดียวนะครับ แนบเนียนแล้วก็ปลดง่ายนะครับ สไลด์มี checker หลังอย่างเดียวนะครับ หน้าก็จะมียิงเลเซอร์เป็น เอ็ม แอนด์ พี นะครับ แล้วก็ บอ Bodyguard นะครับ แล้วก็เขียน caliber กระสุนไว้นะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ยิงไว้นะครับ มี checker อย่างเดียวสำหรับศูนย์ ก็เป็นแบบใบทึบเลยนะครับเพื่อนๆใบทึบเลยมีศูนย์ตรงศูนย์หลังก็จะเป็นเซาะร่องกันสะท้อนไว้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ รูปทรงดู แข็งแรงดีนะครับสำหรับสมิธทำออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงกันในสนามนะฮะอ๋อสำหรับ magazine เป็น เอ่อสแตนเลสนะฮะลิ้น magazine ให้สีที่ชัดเจนมากนะฮะเป็นสีออก แดงส้มนะครับ แล้วก็ส้นมี มีรองก้อยไว้ให้หน่อยนึงนะครับสำหรับ ส้น magazine นะฮะบรรจุ หก นัดนะครับ กระสุนขนาด จุดสามแปดศูนย์ ACP นะครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงในสนามกันดูเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับ feel Smith เอ็ม แอนด์ พี นะครับ Bodyguard นะครับ caliber จุดสามแปดศูนย์ ACP ครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในสนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมายิงทดสอบเอ่อ Smith เอ็ม แอนด์ พี นะครับ Bodyguard นะครับ ขนาด จุดสามแปดศูนย์ ACP นะครับ เดี๋ยวลองยิงดู ห้า นัดนะครับตะกี้ลองยิงทำกลุ่มดูแล้วนะฮะ นี้เราจะลองยิงช้าๆดูก่อนนะครับ ทีครั้งละนัดนะครับ slow fire ก่อนนะครับ โอเคครับพร้อม ปืนเคลียร์ครับเพื่อนๆ ครับ ยิงได้ นุ่มนวลในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกลุ่มนะครับระยะอยู่ที่ประมาณห้าหลานะครับ เป้าหัวนะครับ กลุ่มก็ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Smith เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard นะครับ นี่นะฮะ ประมาณเอ่อไม่เกินไม่เกินสองนิ้วเพื่อนๆประมาณนิ้วนิ้วนิดๆนะครับสำหรับกลุ่มตะกี้ผมยิง test fire ไปสองนัดนะครับ ก็ รูกระสุนจะมีอยู่เจ็ดรูนะครับจริงๆยิงไปตะกี้ยิงไปห้านัดนะครับห้าหกนัด เดี๋ยวเราจะลองยิงเป้าที่ตัวดูนะครับผมบรรจุมา หกนัดนะครับกระสุนที่ใช้ยิงทดสอบวันนี้เป็น กระสุน เอฟ เอ็ม เจ นะครับของ Thai Arms นะครับขนาดจุดสามแปดศูนย์ ACP นะครับเดี๋ยวไปลองกันมา โอเค ความหนึ่งครับจะลองแบบประมาณแบบพกในนะเพื่อน โอเค น่าจะพอเอาตัวรอดได้อยู่ <laughs> ไกลมันหนักนิดนึงมันมันแบบ มันรัวแบบปุ๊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 บเร็วๆเหมือนปืนปกติไม่ได้โอเคปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวลองยิงมือเดียวดูบ้างเพื่อนๆนะครับมือข้างถนัด ครับเรียบร้อย ของเขาดีจริงๆ เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard สามแปดศูนย์ ACP อ่ะโอเคเพื่อนๆสำหรับ Smith เอ็ม แอนด์ พี Shield นะครับเอ้ยไม่ใช่ เอ็ม แอนด์ พี Shield เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard ขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับก็จริงบอกเลยว่าเป็นปืนที่เหมาะแก่การพกซ่อนมากนะครับแต่ ไม่ได้แนะนำหรือว่าส่งเสริมให้เพื่อนๆ พกปืนออกนอกบ้านนะครับก็คือป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะครับภายในบ้านนะครับเพื่อนๆที่ไม่มีใบอนุญาตพกพานะครับ ก็ อย่าพกพาออกไปข้างนอกนะครับ ตัวปืนโดยรวมนะครับไก จะคล้ายๆกับ Ruger แอล ซี พี นะครับ แต่ว่าเหมือนตัวเนี้ยสมิธเนี่ยจะทำไกออกมาได้คมกว่านิดนึงนะครับ จากที่ผมเคยยิง แอล ซี พี มานะครับ แรง recoil นะครับก็พอๆกันนะครับ ใน แอล ซี พี กับ Smith เนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็น SIG พี สองสามแปด นะครับ ตัวนั้นจะจะเก็บ recoil ได้ดีกว่า เพราะว่าตัวปืนเขาอะจะจะใหญ่กว่าทุกทุก ใหญ่กว่าตัว เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard กับตัว แอล ซี พี นะ มันก็เลยซับ recoil ได้มากกว่านะครับ ส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัว ก็เป็นปืนที่เหมาะมากนะครับ แก่การพกซ่อนนะครับ แล้วก็วงกระสุนอยู่ หก นัด เวลาพกขึ้นลำตอนหนึ่งนะครับ ก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่าเรื่องของไกครับค่อนข้าง จะเหมือนลูกโม่เลยเพื่อนๆ เวลาพกตัวเนี้ย เวลายิงเพื่อนๆที่มีพื้นฐานการยิงลูกโม่ดีๆนะ มายิงตัวเนี้ยก็จะยิงได้ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับปืนจุดสามแปดศูนย์ ACP นะครับ Smith เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard นะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ปืนเรามายิงทดสอบด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ